ว่าไม่ดีขึ้นปวดปวดปวดไปเรื่อยๆนะคะ ในที่สุดนะคะคุณแม่ก็บอกว่า แล้วเราจะทำยังไงนะคะด้วยบุญบารมีของท่านประธานแล้วก็มีบุคคลคนหนึ่งนะคะก็คือพี่เสกแล้วก็พี่จูนนะคะตบมือให้สองท่านหน่อยค่ะที่ให้ชีวิตใหม่คุณแม่นะคะ ก็นะคะให้ท่านไปเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์ให้ฟัง นะคะท่านก็ไปเล่าให้ฟังเล่าเสร็จนะคะคุณแม่ ยังไม่เปิดใจด้วยความกล้าความกลัวนะคะ ทานมาหลายบริษัทแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ว่าบริษัทไหนไม่ดีนะคะเนื่องจากว่าเราทานแล้วเราทานแล้วไม่ถูกกับโรคของเรา ไม่ถูกกับ สินค้าที่เราได้มาทานนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราได้มาทานอ่ะมันไม่ถูกกับ ธาตุของเราด้วยเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งแรกที่คุณแม่กินนะคะสินค้าที่กองอยู่ข้างหน้าเนี้ยคุณแม่ทาน เกือบหมดทุกชิ้นเลยนะคะ ผลปรากฏว่าวันที่หนึ่งนะคะ ฟังดีๆนะคะบางคนไม่ทานนะคะวันที่หนึ่งคุณแม่ปวดหนัก นะคะวันที่สอง อะไรลูกเงินเป็นหมื่นนะเนี่ย แม่เก็บไว้ให้หนูเหรอใช่ แม่เก็บไว้ให้หนูแต่แม่ยังปวดอยู่เลยแต่ผลปรากฏว่าวันนั้นนะคะวันที่สามก็คือวันจันทร์นะคะ พี่เสกแม่บอกแม่ปวดแต่หนูทนไม่ได้ไม่รอพี่เสกแล้วไม่รอคุณจูนแล้วหนูไปก่อน หนูขับรถจากอำเภอขุนหาญไปภูสิงห์นะคะไปเจอนะคะ แม่ไหนบอกว่าแม่ปวดขา
เอา ไป
ก็เมื่อเช้ามันปวดจริงๆลูกมันลุกขึ้นไม่ได้เลยระหว่างที่หนูเดินทางไปนะคะสองชั่วโมง
บอก เออ
จากอาการที่ปวดข้างล่างเนี่ยค่ะเดินไม่ได้เลยนะคะ
เนาะ
เดินไม่ได้จริงๆอันนี้เราไม่ได้โฆษณานะคะคือเดินไม่ได้ แกก็บอกกูตายแน่ๆคราวนี้ต้องไปฝังเข็ม
ที่ไป
การฝังเข็มนะคะหนูบอกเลยนะคะไม่จำเป็นอย่าไปฝังเข็ม เพราะการฝังเข็มนะคะก็จะจี้จุดต่างๆนะคะแล้วเหมือนเอาไฟฟ้าไปจิ้มเราตามเส้นเลือด เพราะฉะนั้นร่างกายเราเริ่มเสื่อมเรามีทางเดียวนะคะคือบางคนเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นคุณแม่เป็นมาสิบปี นะคะคุณแม่เป็นมาสิบปีแต่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็คือสิ่งแรกที่คุณแม่กินเยอะมากที่สุดสามเวลานะคะเช้าสองเม็ด เที่ยงสองเม็ดเย็นสองเม็ดก่อนที่จะทานนะคะก็ กินตัวนี้นะคะก็คือตัวดีท็อกก่อนนะคะสิ่งแรกเลยตัวดีท็อกเสร็จแล้วนะคะตอนเย็นนะคะทานอาหารเสร็จนะคะให้ใช้ตัวดีท็อกก่อน นะคะพอใช้ตัวดีท็อกเสร็จ เราก็มาตามขบวนการเราเลยนะคะก็คือทานวากาเมะนะคะส่วนคอลลาเจนนะคะคนที่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะบางท่านทานไปแล้วเนื่องจากว่าเซลล์ในร่างกายเราไม่เหมือนกันถ้ามันเสื่อมเยอะนะคะเราอย่าเพิ่งทานเยอะนะคะให้เราใส่ขวดน้ำนะคะขวดน้ำเล็กๆนะคะแล้วเขย่านะคะค่อยจิบไปเรื่อยๆนะคะจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นจะไม่ทำให้ท้องอืดแล้วทุกอย่างนี้นะคะที่ตัวหนูเล่าให้ฟังนะคะก็มีผลิตภัณฑ์อันหนึ่งพิสดารมากนะคะและสุดยอดมากนะคะซึ่งตัวดิฉันเองไม่เชื่อนะคะแต่วันใดวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชายจะหัวเราะตัวนี้นะคะดิฉันนะคะซึ่งพี่พี่เติ้ลนะคะให้ไว้นะคะหนึ่งซองวันนั้นนะคะไม่ได้คิดว่าจะเอาไปทำอะไรพี่หนูจะเอาไปทำอะไรเอาไปให้ใครก็ได้ก็เลยถามว่าพี่มันเกี่ยวกับอะไรเสื่อมสภาพทางเพศเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือต่อมลูกหมากโตหนูก็เอะใจเอ๊ะมันมีคุณตาคนหนึ่งบ่นว่าต่อมลูกหมากโตเยี่ยวไม่ออกนะคะก็เลยเอาไปให้ท่านทานนะคะหนึ่งซองนะคะแต่พ่อต้องกินครึ่งหนึ่งนะเพราะหนูกลัวว่าพ่ออายุเยอะแล้วพ่อจะแปดสิบแล้วอะนะคะคืนนั้นลูกๆบอกว่าพี่เอาอะไรให้พ่อหนูกินอะตีสองพวกหนูกรีดยางพ่อเดินไปสวนยางอะเหลืออีกเดือนหนึ่งแปดสิบปีเดินแบบกระฉับกระเฉงเลยถ้าเป็นท่านท่านจะตกใจไหมคะ
ตกใจ
ตกใจแน่ๆเพราะท่านเดินไม่ได้เนื่องจากว่าต่อมลูกหมากโตแล้วเยี่ยวไม่ออกพอทานไปแค่ครึ่งซองนะคะเยี่ยวออกพุ่งจิ๊ดไปเลยอันนี้ดิฉันเชื่อผลิตผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งคุณตานะคะตอนนี้ก็มีการสั่งผลิตภัณฑ์ทานนะคะทุกท่านคะถ้าใครเสื่อมสภาพทางเพศนกเขาไม่ขันนะคะคุณพ่อคุณแม่คะทำไมผู้ชายถึงเป็นต่อมลูกหมากโตเนื่องจากเนื่องจากว่าหนึ่งนะคะตัวเรานะคะเวลาไปทำงานหนักนะคะยกของหนักนะคะเยี่ยวก็อั้นเยี่ยวไว้ระวังให้ดีนะคะถ้าอยากให้มีภรรยาที่น่ารักอยู่กับท่านอย่าลืมนะคะฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ